ผมครับผม เราอยู่ที่น้ำตกครับ หรือว่าน้ำปิงนะครับผม น้ำตกครับผม วันนี้จี่หอยครับผม เอาชีวิตรอด 1 วันนะครับ ก็ได้นอนที่นี่นะครับผม แบตโทรศัพท์จะหมดแล้วครับ ฝนจะตกด้วยครับผม
ไม่ได้ครับ ลุ่มแม่น้ำ
วิถีชีวิตครับผม หาปลาครับผม นี่ผมก็หาหอยครับ ผม เหยื่อครับผม หาปลาครับ